สวัสดีทุกท่านครับขอนำท่านผู้ชมมาที่คูดิสันพาครับเอวานตันเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอาร์เซนอลก็มีผมได้เล็กๆครับผมผมติดเต็นจววครับรับหน้าที่บรรยายในเกมค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกมจะเป็นไงครับผม เอาครับเกมเริ่มต้นที่แล้วครับเอลตันเขี่ยบอลก่อนอุ้ยหลุดไปครับเอลตันสองก็เอ้าแข็งวานี้กลางครับเรียบร้อยครับแข็งวานี้เจ็บเลยครับ โอ้ยจังหวะนี้เล่นเงินสวยนะครับนี่ครับนี่อย่างครับเกียร์กระโดดหลังมาให้ครับกระโดดหลังกระโดดหลังไมาให้เลยครับเอาให้อยู่ครับเอาไม่อยู่เราก็จะไม่อยู่นะครับครับเกาสินาทีหมดไปแล้วครับทดทดบาดเจ็บแล้วยังไงครับจังหวะนี้ เจ็บปวดจริงๆครับผมนาทีสุดท้ายโอ้โหเล่นอีกแล้วฮะมันเลี่ยงไม่ได้เลี่ยงยากจริงๆเลี่ยงไม่ได้ครับนาทีที่90ครับเอาครับลูกทีเด็ดมุดส่งโมนเห็นหน้าใสเลยครับเที่ยงสีทีเดียวครับไม่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองฮะเอาครับบัตสันเจอพีเอสวีครับ พีวีเคลียก่อนนะครับผมเอ้าโอซันนะฮะห่วงยังไงครับเนี่ยโอ้โหแนี้พีพีบุกต่อเนื่องครับเฮ้ยโอ้โหโดนไปแล้วครับเอ้า โอ้โหลูกนี้คุณแับครับโอ้ยไติดตัวไเหลืองนะครับติดกันระนัวเลยฮะกล้าท,ท,ท,ทำอะไรเลยเนี่ยเหลืองรว ส oh, right the well. ่งพลายกันไม่ได้เลยฮะเอาจากว่านี้ครับโอ้โหเสาแรกสอแคบเข้าไปนะครับ ตั้งแต่ภาคไหนๆมาภาคนี้ก็ยังเล่นได้ครับเล่นเต็มครับโอ้โหตุ้มตีนยาวจรินี่ฮะโอ้โหสถิติ เอาครับเกมเริ่มแล้วครับจะนั่งเคลียร์ก่อนครับเล่นที่เอมเมเรียสเตดเดียมครับเจอกับสเปอร์อปปรโอโ้โหอไเก็บกดไปจากไหนครับนี่ได้ผลอีกแล้วครับจังหวะลูกแบบนี้ครับนี่ครับโหจับบอลแรกดีครับกองหลังหลงไหมครับ จริงๆเราก็ยิงได้ทุกนัดเลยนะครับตอนนี้วันนี้เปร์ขึ้นมาน่ากลัวเลยครับจี้จี้มาครับเขาล่อตัวไปได้ไงผ่านเกมตลอดนะครับไอ้ไอ้

ประสบความสาเร็จครับแม่เจ็ดหนะฮะแม่ไม่จมกูเล่นบอลไม่เป็นเลยนะครับโอโดโ จับหนักเลยครับโ,โ,อโอกาสยิงหนึ่งครั้งก็สิบาครั้งนะครับเกมเลิก,กครับคาราวาลครับรค,ครับรเตะกตะที่อมริกาเตะไดียัรครับโหลกนิดนึงไปได้<น> โอ้โหนี่ครับงานแรกครับฝั่งที่เขาเข้าเลยเอาครับมาดวลกับไอ้มาเป้นะครับจะมาดวลกับผมนะครับเกิเปลนไย being important too much space here and the keeper has oh. to forget because they've been totally outplayed today. How many times have they been opened up during this game? I can't even defend. Mbappé. Until the ghost <laughs> so of England <laughs> before the <Game> surge <laughs> of the Vitality Stadium. My name is Derek. The Barnes really wants him to shoot. Can he finish? Kylian Mbappé. โอ้โหป้าเป้ป้าเป้เลยนอกเกมครับโอ้ส่งอะไรของมันเนี่ยกลางโล่งนะครับคิดหาย กดแรงเล่นเลยครโอ้ยสู้ไม่ได้ครับ